เก็บเรดิชกันจ้า พร้อมเก็บแล้วแหละ ดูหัวเขาสิ หายไปไหนก็ไม่รู้ เราลองถอนดูก่อน ว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหน ถอนไม่ขึ้น อันนี้หัวไม่ใหญ่อะ เหมือนเขาหนีกระถาง ดูหัวนี้ หัวนี้ใหญ่มาก ดูดิ นึกว่าแครอท โห ใหญ่มาก นึกว่าแครอท นี่ โอ้โห อันนี้หัวอะไร อันนี้เราปลูกแครอทหรือว่าปลูกเรดิช นี่ น่าจะแครอทแหละ หัวไม่สวยนะ จะมีอันไหน โอ้ย หัวนี้แตกแล้ว ไม่เก็บสักที หัวนี้แตกแล้ว ไม่เก็บ ไม่เคยเก็บเนาะ หัวนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย หัวนี้เหมือนจะสวย นี่ สวยจริงๆ นี่ไง แต่แตกเหมือนกัน ชุ่มจัด นะ มาเอาหัวนี้ใหม่อีกเหมือนเดิม ต้นใหญ่แต่หัวเล็กนะ ต้นเขาใหญ่ที่สุดเลย ดูดิ แต่หัวมีแค่นี้ นี่ มีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สี่หัว นี่ อีกหนึ่งหัวมาฝากแปลงคะน้าไว้ นี่ อุ้ย หัวนี้สวย น่ารัก Baby Radish Radish อันนี้เป็นแครอทยักษ์ มีแค่นี้นะคะ ปลูกไว้แบบเล่นๆ ไม่ได้คิดว่าจะกิน แต่ไม่รู้ใครจะกิน ไม่รู้ว่ามันกินแล้วมันจะเป็นยังไง นี่